อย่างนี้เท่านั้นเองนะครับ ศกออกสระแปะเข้าไปรวมถึงสระอีด้วย นะครับ อูอู กุกูเกเห็นไหมครับกอไก่สระอูสระอู สระเอไม่ได้เปลี่ยนรูปอะไร นะครับ ส่วนโก เห็นไหมครับ เหมือนกับกอไก่สระอาเพียงแต่มีสระเออยู่ข้างหน้านะครับ เอกับอาตรงเนี้ย ออกเสียงโอ นะครับฉะนั้น สระโอเนี่ยคือ AR นะครับ แล้วก็มี พยัญชนะอะไรก็แล้วแต่อยู่ตรงกลาง นะครับ แล้วก็หลายๆพยัญชนะหลายๆตัวเนี่ยนะครับ เวลาผสมสระอาเข้าไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปไปลักษณะคล้ายๆอย่างเนี้ย นะครับดูนะครับมีตัวไหนบ้างนักศึกษาอาจจะโน้ตลงไปในแบบฝึกหัดก็ได้หรือในตำรานะครับ อย่าง ไปทีละตัวนะ ถ้านักศึกษามีตำราแล้วสงสัยก็ถามเลย อย่างขอไข่เนี่ยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีการเปลี่ยนรูปใดๆแปะสระอาสระอีสระอีสระอุสระอูสระเอสระโอเข้าไปเลย เห็นไหมครับก็จะข้ามไปนะครับ มาถึงคะหรือคอควาย คะหรือคอควายจะอยู่ในทำนองเดียวกับกอไก่เนี่ยมีศกเหมือนกันเห็นไหมครับตัวคอควายเนี่ย เหมือนกันทุกประการเลยมีศกเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเมื่อผสมสระอา ก็จะถูก เปลี่ยนรูปตรงศก จะเป็นหลุมเดียว ตรงสระโอ นะครับที่อ่านว่าโคนั่นแหละเห็นไหมครับตัวคอควายเนี่ย ก็จะมีหลุมเดียวอย่างนี้เหมือนกัน กอไก่คอควาย เหมือนกันเวลาผสมสระอานะครับ คอระฆัง นะครับ คอระฆังนะดูคอระฆัง ก็จะชี้ให้เห็นนะครับ เอาเฉพาะตัวที่สำคัญนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ก็เรียกว่าศก แต่เรียกว่าครึ่งศก อันนี้ศกเต็ม ที่เป็นหยักเนี่ยเขาเรียกว่าศก นะครับ ถ้าอย่างนี้เรียกว่าครึ่งศกถ้าอย่างนี้เรียกว่าศกเต็มอย่างนั้นละกันแต่นี้เมื่อพอเติมสระอาดูนะครับ จะไม่ใช่อย่างนี้เนาะ จะไม่ใช่อย่างนี้เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับตรงเนี้ย ไม่มีหลุมอย่างนี้ เห็นไหม แต่ตอนนี้ก็ยังเรียนให้ทราบนะครับอันนี้เป็นต้นแบบของศิลปากรท่าน แต่ถ้านักศึกษาคุ้นชินจะอยากอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะอาจารย์สอนตามต้นแบบเท่านั้นเอง นะครับ โอเคก็เรียนให้ทราบเพราะว่าทางศิลปากรท่านก็แกะจากศิลาจารึกมาอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับคอระฆัง แล้วคำว่าโค ที่เป็นสระโอตัวสุดท้ายเห็นไหมครับตรงคอระฆังถ้ามีสระอาเมื่อไหร่ก็จะถูกเปลี่ยนรูปตรงศกตรงเนี้ยเอาสระอาค่อมไปเลยไอ้หลุมตรงนี้ไม่มี นะครับ อ่ะ งองู อ่ะงองูเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไร เอาสระงองูสระอาเนี่ยเพียงแต่เอาไอ้หัวกลมๆนี่ออก อ่ะดูงองูนิดนึง นะครับ ท่านเขียนอย่างนี้ บนลงล่าง ซ้ายไปขวา เห็นไหมครับ แล้วว่าเมื่อเวลาเติมสระอาก็จะกลายเป็นนี้ เห็นไหมครับหัวไม่มีแล้วก็แปะเข้าไปเป็นหลุมอย่างนี้ นะครับไม่ใช่ว่าแปะเข้าไปอย่างนี้เลยนะ ไม่ใช่ว่ามีหัวตรงนี้นะเห็นไหมครับดูในตัวอย่างในตำราแล้วกัน โอเคนะครับ คือที่อาจารย์สอนเนี่ยขอพูดอีกทีแล้วกันว่า ตามต้นแบบ แต่นักศึกษาจะไปคุ้นชินแบบมืออาจารย์ก็ไม่ได้ว่านะครับโอเค เป็นข้อตกลงกันแล้วกัน <laughs> นะครับรวมถึงผสมสระโอก็คือโงเนี่ยเห็นไหมครับก็ ไม่มีหัวเท่านั้นเอง นะครับ ไปนะครับต่อไป จอจานเห็นไหมครับจอจานเนี่ยจะมาในทำนองเดียวกับกอไก่คอควายคือเอาสระแปะค่อมกันเลยไม่ใช่สองอย่าง ดูนะครับ ไม่ใช่แปะเข้าไปเป็นสองหลุมเห็นไหมครับ ก็จะ ต้นแบบเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับจะต่างกัน ฉะนั้นนักศึกษาก็สังเกตแล้วกันว่าตัวไหนเนี่ย เมื่อผสมสระอาแล้วเนี่ยจะถูกเปลี่ยนรูปตรงเนี้ยอย่างที่ว่า นะครับ โอเคไหมครับก็จะได้เร็วขึ้นนะครับถ้าไปไล่ที่ตัวช้านะ <laughs> นะครับ งองูนักศึกษาอาจจะทำเครื่องหมายไว้ก็ได้ แบบไหนลักษณะตรงไหนที่จะคอยสังเกตเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับก็จะเข้าใจว่าเวลาผสมสระอา มันจะถูกเปลี่ยนรูป เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ผสมสระอีสระอีนะครับ ตัวไหนที่มีศกเต็มเนี่ยจะเอาศกเนี่ยออกเห็นไหมครับแล้วก็ใส่สระ อีสระอีอะไรลงไป อย่างนี้เป็นต้นนะครับสระอูสระอูสระเอเนี่ยไม่มีปัญหา พยายามสังเกตดูแล้วกัน ถัดไปชอฉิงเช่นกันเห็นไหมครับ พอ ผสมสระอาเนี่ย ก็จะมีหลุมเดียวอย่างที่ว่านะครับ โฉเหมือนกันนะครับชอช้างชอช้างในนี่เขาเป็นอย่างนี้ เห็นตรงนี้เนาะชอช้างเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็ตวัด เป็นชอช้าง นะครับแต่เวลาผสมสระอาเขาเขียนอย่างนี้นะครับเขาเขียนแบบนี้ แทนที่ตวัดนะก็เอาสระอาแปะเข้าไปอย่างนี้แล้วใส่ขีดตรงนี้เพื่อให้เห็นว่านี่คือชอช้างทางในเอกสระอานะครับแต่ถ้านักศึกษา ไปแปะอย่างนี้ ก็ไม่ว่ากันแล้วกันนะอย่างที่บอก นะโอเคชอเชอเห็นไหมครับพอแปะสระอา ไอ้ครึ่งศกที่แปะสระอาไม่มีหลุม นะครับ ก็จะมีสระอากับสระโอเพราะมีสระอาเข้าไปร่วมก็จะเปลี่ยนรูปนะครับ โอเคนะครับผ่านไป เอาเฉพาะตัวที่ เปลี่ยนรูปแล้วกัน วักตะตอปะตาก ตอปะตากเนี่ยขีดในทำนองนี้เลยสังเกตนักศึกษาสังเกตนะครับ ตอปะตักหน้าที่16เนี่ยเห็นไหมครับ พอแปะสระอาเข้าไปเนี่ยเขาจะเขียนสระอาแปะแล้วขีดขึ้นไปเยอะ นะครับก็คือ ตอปะตักสระอานะครับ ถอฐานเนี่ยเขาจะตัดหางออกไปเลยสำหรับเวลาแปะสระอาเห็นไหมครับ ถอฐาน อาจารย์ถามว่าถอฐานเนี่ย คล้ายกับตัวอะไร เวลาแปะ ถอฐานสระอาก็คือถาใช่ไหม นักศึกษาดูที่ขอไข่สระอาที่ครับเหมือนกันไหม ขอไข่สระอา ถามว่า ถอฐานสระอาขอไข่สระอาเนี่ยต่างกันตรงไหน ท่านใดจะตอบครับ ท่านที่มี คู่มือแล้วนะครับ ลองดูที่ครับว่าต่างกันตรงไหน
ความอ้วนหรือเปล่าคะอาจารย์
ถูกต้อง เห็นไหมครับขอไข่เนี่ย ตรงหยักเข้าไปเนี่ยมันจะเล็กกว่าเข้าไปชิดเลย ขอฐานจะกว้างกว่า นะครับเราก็พยายามสังเกต นะครับ ไปต่อ ทอมนโทไม่มีอะไร ทอพุทเท่า เวลา ผสมสลาก็แปะไว้ตรงศก หลังเนี่ยเห็นไหมครับไม่มีหลุม นอนเนนก็ไม่มีอะไรนะครับ แปะเข้าไปได้เลย ต่อเต่า เคยถามแล้วนะต่อเต่าคอควายต่างกันไหนนักศึกษาตอบไปแล้วนะครับ ก็ตรงศกเห็นไหมครับพอแปะสระอามเช่นกัน นะครับก็จะมีหลุมเดียว แต่นักศึกษาจะเป็นสองหลุมก็ไม่ว่า นะ โอเคเสร็จแล้วพอแปะสลีสลีก็เอาศกออกเหมือนกับกอไก่คอควายเหมือนกันเลย นี่คือข้อสังเกตนะครับ โอเคนะครับผ่านนะครับ ทอ